โอเค ได้ที่แล้วเราก็จะราดปลาแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ
ฟ้านะมึง
เรียบร้อยนะคะ ปลาทูผัดพริกขี้หนูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จัดจานเรียบร้อยมามาหม่ำด้วยกันนะคะทุกคน อร่อยมากขอบอก มามา สวัสดีค่ะ เช้านี้เราจะทำเมนู ปลาทูนะคะ ปลาทูอะไรปลาทูผัด พริกขี้หนูนะคะ พระเอกก็ปลาทูของเรานี่เองนะคะ แต่เรายังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะ นางเอกก็พริกขี้หนูนะคะ ก็เขียนมาเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นเครื่องปรุงเอ่อเป็นเครื่องที่เราจะทำราดนะคะ พริกขี้หนูกระเทียมนะคะ อันนี้ขิงที่เอามานี่ก็ เราจะใช้ตอนทอดปลาทูนะคะ ส่วนน้ำซอสนะคะไม่ใช่น้ำซอสผู้ผิด น้ำที่เราจะปรุงนะคะ ก็จะมีน้ำตาล เอ่อ น้ำมันหอย ซีอิ๊ว น้ำปลานะคะ นี่ ตามนี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็ ทำขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นเป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เช้านี้นะคะ แล้วก็กินไวๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาทำขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะ การ การที่เราจะเอาไส้ออกนะคะ พอดีตอนไปซื้อลืมให้แม่ค้าเอาออกนะคะ ให้พี่สาวเอาออกให้ เอาออกไม่เป็นนะคะ นี่นะคะ เออ พี่สาวบอกให้ทำแบบนี้ แต่เราจะไม่ตัดหางนะคะ เราแค่เอา เอาขี้มันออกนะคะ นี่นะคะ สำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะคะ ขวัญก็เลยถ่ายให้ดูเนาะ อ๋อ
ออกไป
ก็ไม่ยากเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ล้างให้สะอาดนะคะ พี่บอกว่าต้องล้วงแบบนั้นนะคะ ล้วงล้วงเข้าไปแล้วก็ล้างหลายๆสองสามน้ำเลยนะคะ มันจะได้ไม่เหม็นคาวเนาะ พี่ก็บอกว่า เอ่อ ปลาทูนี่มันไม่ใช่ มันไม่คาวมากเหมือนปลาอื่นนะคะ เราไม่ต้องใช้เกลือนะคะ ไม่เหมือนพวกปลาดุกปลาน้ำจืดนะคะ จะคาวมากกว่า อืม เรียบร้อยแล้วทำไวมาก แล้วก็บั้งนะคะ บางเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะทอดกันเลยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ขิงลงไปเนาะ เพื่อจะให้ปลาทูหอมๆนะคะ แล้วก็ทอด ขิงให้ เหลืองๆเลยนะคะ โอเค ขิงเหลืองแล้วนะคะ แล้วก็ ช้อนออกนะคะ ช้อนเอาขิงออก โอเค แล้วเราก็โอเค แล้วเราก็เอาปลาทูลงไปนะคะ ปึ๊บ ใช้เวลาทอดนานมากเลยนะคะเนี่ย ปลาสด สุกแล้วนะคะปลาทูของเรา ตำกระเทียมนะคะ แต่ถ้าตำละเอียดมันจะเผ็ดไปนะ น้ำมันหอยนะคะ หนึ่งช้อนเนาะ หนึ่งช้อน ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อน น้ำปลา ครึ่งช้อนก็พอเดี๋ยวจะเค็ม โอเค น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาก็พอ เพราะว่าบ้านนี้ไม่ชอบหวานนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปครึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายใส่นิดเดียวพอ เพราะว่าเดี๋ยวจะหวานไป เราก็ใส่น้ำตาลเคี่ยวไปนะคะ น้ำตาลเคี่ยวไป น้ำตาลเคี่ยวหนึ่งทัพพีนะคะ มันจะรสกลมกล่อมนะคะ ไม่งั้นรสมันจะไม่ มันจะโดดไป ชิมดูแล้วเดี๋ยวใส่เพิ่มน้ำตาลเคี่ยวอีก ครึ่งทัพพีไอ้หนึ่งทัพพีแล้วกันนะคะ ใส่อีกหนึ่งทัพพีนะคะ น้ำตาลเคี่ยว เมื่อกี้ใส่น้ำตาลทรายน้อยไป นะคะ โอเค ได้ที่แล้วเราก็จะราดปลาแล้วนะคะ โอเค นี่นะคะ แล้วก็ตักมาราดเลยนะคะ นี่นะคะ ราดแบบนี้เลยนะคะ ราดแบบนี้เลยเนาะ ก็จะไม่ค่อยมีสีเขียวเท่าไหร่ มีแต่สีแดง นี่นะคะ แต่ก็ รสชาติอร่อยมากๆเลยนะคะ กลมกล่อม นี่ เรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ